บ่ไป จุดมื้อวันศีลไปพุ่นละ
อ่าอ่า
โอ้
ไปเขาเจ้าของเขาก็บ่อยู่หน้าอยู่เฮียนหรอก
อ่า
ครับ
ไปผู้เดียวกับบักน้อย
ครับ
เขาบ่
อืม
ผมเนาะ
อยู่แม่นบ่
ๆไปกับบักสิมื้อนะ
อืม
สวัสดี
อันไปจุดธูป
ครับผม
FC ครับผมเนาะ
เห็นแล้วบ่บัดนี้ตัวใด
เอามาตามแนวทางแม่ยามครับผม
ครับผม
อ่า
304
ตามแม่ยาม
304 อีกแล้ว
อ่า
3ยังมีอีกตัวนี้เนาะ
ฝันมือสุดท้ายโค้งสุดท้ายแข่นแข่นได้ก็บ่
4
อ่า
ได้อีก
มันเป็นน้ำ
เออ
ฝันว่าจังไดก็พ่อ
ปันด้านปลูกเถียงหน้าเสาหกต้น
ปลุกถึงหน้าเสาหกต้น
เออ
อืม
ยกขึ้นเลย
เออ
ท่านได้ยกขึ้นสามต้นหัวเมียบัด
เออ ยกขึ้นสามต้น
ยกขึ้นล่องหลุมน่ะสามต้น
อ่า
อืม
ความว่ามัน36บ่ว่าซั่น
โอ
ตื่นขึ้น้มาเว้ากันกับยาย
เออ
เออ
คุยกับแม่ยามอยู่นี่ติ
อืม
วิเคราะห์กันอยู่นี่ติ
เออ
เลขก็โอ้แม่ผู้ขายซุ่มขายก็บ่เห็น
เออ
ขายมัน
บาด
เออ
บ่มา
แต่ว่ามาใกล้เรียกข่อยเถอะแล้วข่อยนำ26มันบ่แม่
เออ
โอ้ย
<laughs>
26ใส่บ่เท่านะ26
เออ โอ
ตุนยินบักหลา
้ เอา
ซื้อได้ก็บ่อิ่มบ่
จังไหนกับพ่อเยี่ยม อ้าวมั่นใจเด้เนาะแม่เนาะคันได้ก็สิได้หลายเด้
บ่ห่วย ได้แล้ว
อืม
งวดมื้อนึงใบว่าลอตเตอรี่ก็ซื้อจังได๋ก็บ่อิ่ม
เรามีทุนเด้เราก็ได้อืม
เออ ลูกสาวได้เท่าไหร่ก่อนได้ทองจักบาทก่อนแม่
ไอ้ทอง2 บาท
ถึกตัวใดล่ะ
แต่ว่าบ่เอาทองแล้วเอาเงินว่าซั่น
อืม
ถึก
คือ21ว่าซั่น
โอ้เลข21เลขล่าง โอ้สั่นละดวงก็ได้
ได้มันได้อยู่ไข่ว่าซั่น
เออ
ฮะ
ไข่
ยุคใคร
เออมันไปเฮ็ดอันนั่นนะอันนั้น
อ่า
เป็น
ไข่
งานมัน
เอาโรงงาน
โอ
งาน้
ไปพ่ออยู่เลขขึ้นอยู่ใคร
เออ
บ่รู้โพสิได้ไหม
เอามันได้แต่น้ำอันนั้นแล้ว
โอ้เนาะ เออ
มันได้แต่น้ำอันมื้อนั้นแล้วลางเที่
<laughs> เออ
ได้มีดวง
ยก็จุดธูปอีพุ่น
เออ
เออ
ดวงมันล่ะติ
อืม
โอ
คนที่ได้
ว่า
้
นี่บ่ยาก
อืม
เห็นอันใดเป็นเลขซื้อเอาก็ถือซ้ำ
ลางเที่ยก็จุดธูปได้ลางเที่ยก็มันได้น้ำ
อ่า
อื
ไข่ว่าซั่น
ม
ได้ทุกวันได้ตัวนี้เนาะ
ไอ้ทองบ่แม่น20กว่าบาท
ป๊
ปา
แต่ถือเลข
าดโธ่
ดโตแต่สะสมไว้อยู่นี่ติ
ตั้งแต่ท้องเลขเนี่ย อืม
แต่เลขแต่อันนี้
บ่เกี่ยวกับเงินเฮ็ดงานนี่ติ
บ่
อืม
โอ
ว่ามัน
้
ซื้อคู่งวดเนาะ ได้คู่งวดบ่ว่าบาว่าบ่งวด
จังว่าบาดนี้บ่เอาทองดอกสิเอาเงินว่าซั่น
บาบ่เกินงวดเดียว
เออความมันหลายแล้วติ
<chuckles>
เออ
มันนั่นยากก็ซั่น
มันก็เปลี่ยนกันได้เป็นทั้งเงินทั้งทองล่ะแม่เอ้ยว่าแต่
อืม
เพราะมันว่ามันหลายแล้วมันก็เลย
ถูก
อืมหนักกระเป๋าแล้ววะเถาะ
เอาเงิน
การเก็บรักษา
แสนละ
เออ
<laughs>
มันรักษายาก
พายไปไสก็ตั้งพายแต่ท้องไปนำ
ห่วยว่าตำรวจมาคนหนึ่งพายกระเป๋าทองมาเลยไปอาลาด
บ่ท้องอย่างเดียว แนวอุ้มบ่เอา
ลาตำรวจมาคนหนึ่งไปรี่
เออ
โอ้แสดงว่ามีแต่ ลูกสาว
แต่ลูกสาวได้ม่วน
สิได้ เงินเข้าบ้านงวดที่ผ่านมา
อืม
พ่อฝันได้อยู่แต่ว่าก็
ได้อยู่แต่ว่า
เอาบ่ทัน
บ่ทัน
อ่า
มือสุดท้ายพอดีติพ่อ
เออเอาบ่ทัน
เลขออกก็ยังว่า
อ่า
ไปส่งเขาลูกหน้าโคกพุ่น
เออเออนั่นแหละยากนำมัน
แม่เลขกับบ่มาจักเที่ยบาด
อา
เออ
อืมเตี้ย
เออ
<laughs> ขั้นเขียวเลยเตี้ย
ทำสิได้สุคือบ่มาเนาะซั่น
เออ
เออ
โอ้คันแม่เลขมานี่ได้หม่ำเลยว่าเถอะ
ว่านะ มันก็ได้อยู่หั้นแหล้ว
โอ
ได้อ้ยู่หั้นแหล้ว
ว้าย
บอกกันเนาะบอกกันเลย
เว้าอยู่บ่เซาเดะตัวนี้ก็ได้
36เลยเนาะ
ตาม
บ่แม่น36บ่
อ่าตูดใส่กัน 26ขึ้น36มันก็แล้ว
แม่น
อืมเออ
หั่นตัว
ใกล้เคียงนี่หั้นบ่ถูกบัดเอาไป
บ้านนี้บ้านคักดอกบ้าน
เออ
อืม
พ่อบ่ได้ฝัน
งวดนี้มีแต่อันนั้น
ฝันเดี๋ยวฝันว่า เห็นกล้วยทักงาม
หึ
งามงามสูง
คุ้ย โอ
กล้วยมั้นเป็นกล้วยตัวพ่วง
คุ้ยถึก งาม
อันนั้นกินข้าวซุมื้อ
กล้วยมันกล้วยตัวพ่วง
คุ้ยหยังเกาะ
กล้วยตัวพ่วงบ้าบันตายไปแล้วบันตัวพ่วง
โอ
อืม้
ผู้คุ้ยเขาเจ้าผู้เพิ่นเสียไปแล้ว
เจ้าของกล้วยเพิ่นเสียไปแล้ว
มันสิมาตัวนี้ล่ะ
อื
อา
ตัวไปจุดธูปนั่นล่ะ
ม อืม
มันจะไม่ตีกันตี
โอ
4 0 4นี่
้
อืม
แต่ว่าบัดนี้แม่ไปจั่งใดก็แม่ว่าไปเฮ็ดไสเกาะ
ไปพู้นล่ะไปจุดธูปหั้นล่ะ
ไป
โอ้อยู่ตูบอยู่
มื้อวันศีล
อยู่นา
อั่น
มื้อเข้าพรรษา
ตูบตะปู
เออ
โอ้
อืม
มื้อเข้าพรรษา
เออ
ครับอืม
ก็ไป
อืม
ไปเลี้ยงเพิ่นบ่แม่รึจั่งใด
บ่เลี้ยงไปเอานี่ล่ะเอาพวงมาลัยเอาอิหยังไปนี่ล่ะ
โอ้ไปไหว้
ดอกไม้ดอกอะไรเอาคำหมากคำพลูเอา
อา
อืม
นี่ล่ะไปซื่อ
อาๆ
ครับ
ว่าบ่ถูกเลขบ่เอาไปแล้ว
เออ
อา
บอกแล้วเดะว่า
คัน
เออ
คันบ่ถูกบ่ได้บ่เฮ็ดให้เลยติ
เออบ่เฮ็ด
ไผบอกบ่ให้ถูกว่าติ
เออ เออ
เออ
ให้บอกเสียบ
เออ
อืม
เสียหน้าเสียหลังเออ
เออแต้มเดียวหนึ่งก็เสียที่หยังไว้แหม
อืม
อืมก็เลยเอาตั้งแต่มาเอาหมากพลูไปซื่อ โอ้ยังใครอยู่
พวงมาลัยกับขันหมากเบ็งกับอันหมู่นี้ล่ะ
เออยังใครอยู่ยังได้เคี้ยวอยู่ซั้น <laughs> เออ
อา ก็ถือว่านั่นอยู่บ่ถูกก็ได้เนาะ
เอาไปหมากไม้หมากไรก็เอาไปเอา
อืม อืม
เออ
เนี่ย
วันเข้าพรรษาน่ะแม่นบ่
เออมื้อเข้าพรรษา
อา
นำมาบอกบ่แม่บาดนี้
เออฝันจำบ่ได้เป็นจั่งใดบุฝันก็ได้บ่ละจำบ่ค่อยได้
อืม
<laughs> ลางเที่ย
อืม
อา
มีแต่ธูปหั้นล่ะจุดธูปหั้นล่ะ
อ๋อ
จุดธูปมันได้304
304
โอ้
โอ้ย โอ้
ฮ้วย
แม่นแล้วบ่บาดนี้
304
บาดนี้ก็สิจัดหนักอีกบ่ซั้นดอก
เอาอีกแล้วติ
เออ
เฮ็ดสิผิดตัวใดอีกบาด
เออ
เออ
โอ้
แต่ว่าจุดอยู่นี่อยู่เด้อ มื้อวันเขาไปเลี้ยงมื้อใดมื้อวันพุธว่าหั้น
เออ
ได้098อยู่นี่
เอาอีกแล้ว
โอ้
เนี่ยอยู่
98นี่
เออของปู่บ้านเรานั่น
อืม
มื้อไปเลี้ยงบ่แม่
อืม
098
เออ
เอา
เนี่ยเลขบ่มักนี่ล่ะ
อืม
งวดใดงวด689ก็บ่มักบ่มัก
เออ
ก็มาออกตัวมัก
มันแห่งได้ว่าติ
เออ
เออบ่มักแห่งได้
เออ
เออ
สองปองสองอันน่ะเท่านี้ตัวแต่ว่าฝันนี่บ่จำบ่ค่อยได้ว่าได้มา
อืม
ข้อยมาเป็นมื้อสองมื้อมันเหยียบตายเมื่อย
อืมเป็น
ทาย
โอ้
มันสองสามมื้อทั้งหลังอะนะโอ๊ยไปไสบ่ได้นอนแอแลดทั้งสองมื้อ
อืม
อืม
อืม304
อืม
มันถึงนั่น03เนี่ย04
โอ
เอ้อ
ตัวเก่านี่ว่าติพ่อ
สิมาตัวเก่านี่บ่
ก็เนาะ
อืม
เพราะว่าอยู่นี่ติ
03 04 นี่ก็ไป
เดินวนอยู่นี่ล่ะติ วนหน้าวนหลังนี่ล่ะ
อืม
เดี๋ยวงูมางูไปอยู่นี่ล่ะ
อืม
ฮ้วยแต่บัก90กับ79มันนำบ่เท่านี่
อืม
เออ ออกอยู่ว่าซั่น
อืมออกจนคร้าน
อืม
อืม
มันเป็นหยังสิบ่ออกบ่ได้เนาะแม่เนาะ
ออกเว้ย ออกจนคร้านซื้อหั้นนะ
อืม
<laughs> ออกแต่ตัวเก่าแหละ
เออ จนเขาว่าพี่บ้าซื้อเลขติ
อืม
ได้อยู่บ่ซั่น
ได้อยู่วังเลข
อืม
ออกตัวเก่าอยู่ว่าซั่น
เออ
ว่าเลขพี่บ้าเขาได้ติ
เออพี่บ้าก็ได้บัดนี้ โอ้
เลขพี่บ้ามันออกตัวเก่าไผสิถูกหรือว่าได้ติ
อืม
ก็
ถือแต่
อืม
ถือบัดนี้
ผีบ้าน
อืมคือแต่ที่บ้านคือเขาว่า
อื
<laughs> เออ
ม
จักสิแม่นบ่แม่นเท่านั้นล่ะบาด
โอ้ไป จุดอยู่อั่นภูมิหน้าน่ะก็304
เออไว้ส่ำนั้นล่ะ
อืม โอ
เขาก็จะจับตัวนี้ระวัง
้
อืม ตัวนี้แหละบ่เนาะพ่อ
โอ๊ยมันก็บ่แม่นธรรมดาเดะอันเลขตัวนี้ก็ได้ว่ามันเบิดบ้านนี่ว่า
เออ
ซื้อ
ติ
คันมันถูกมาว่ามันสิเบิดบ้านพู้นเดะ
ถูกเบิดบ้านเลยครับมันถูกนี่
เออ
อืม
อัน26เนี่ย
เออ
โอ
โอ้ย้แต้มเดียวเนาะแม่เนาะ
คันมันเขาไผก็ได้ไผก็มาถามไผก็มาถาม
อา
เออ
บ่ว่าแต่หมดบ้านหมดตำบลเลยติ
อืม
โพดเด้อจั่งว่าว่าโอ้มันดังหลายมันบ่ออกบ่
โอ
โอ้้
ผู้เจ้ามือเขาคันแม่นเขาถูกมันสิได้หลาย
อา
เออ
เขาก็นำไว้คือกัน
เออ เขาแฮ่งนำคือกัน
เออ
<laughs> โอ้ อืม โอ้304เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นไปจุดอยู่ภูมิผีนาพุ่นล่ะ อืม
ภูมิผีนานี่ยังบ่จาง
อ่า
อ่ายังฮิตอยู่
บ่จางดอก
<chuckles>
แต่ว่าหั้นเด้อไปมื้อ
ถามเพิ่นผู้เพิ่นเจ้าของนาเพิ่นยังฝันบ่แม่
บางหั้นเขาก็บ่ฝันเขาก็เอา26
ติ
เอานำแม่นี่ล่ะติ
โอ้ยเขาแฮ่งเอาหลาย
อ๋อ โอ้
โอ้
ถามเขาบักแหลมก็ว่าเขาเอาผู้ละ40 50โตว่า
ว้
โอ
ซั่น
า
ว่าหั้นอีพาน
้
เข้าได้เว้นบ่มื้อนี้
บ่เอาตัวเดียวกันเนี่ย
โอ้
โอ
อ๋อแหงว่า
พอมันจุดได้บ่เอา
้
เอานำความฝันอีแม่นี่ล่ะ
เออ
เออเอานำนี่ล่ะ
อืม
เออเอาเลขธูปบ่
อืม
เออเอาเลขธูป
แม่
จุดได้บ่เอา
อ่า
อืมอืม
อืมน่าจังว่า
โอ้
อืม
บ่ถูกจักคนหมู่
เออ
เออ
อืม
<laughs>
เอางวดนี้อาจจะพาหมู่มัน
ไปนำ ไปนำกันอาลาดเว้ย
เออ
งวดนี้บ่แน่แล้วนี่
แม่นอืม
ร้อนมาอีกแล้วนี่
เออ
เทิงเอาอันนั้นไปแล้วบ่ได้แกะออกเนาะคือเพิ่นบ่เห็นหุ่งนี่ว่าซั่นน่ะ
เอาหยังไป
ฮะ
เอาได
เอาอัน ปู่กับย่าไปบ่ได้แกะกระดาษออกเด้
โอ้
โอ้บ่ได้สี
บ่
โอ
เกียร์
ได้สีเกี้ย
บ่ได้สีกระดาษ
้
ว้าย
เออ
ไปเบิ่งมื้อนั้นเนาะ
เออ
เอ้า
ก็สีกันตัวนั้นบ่สีแล้วก็บ่เห็นหุง
บ่แม่นเพิ่นบ่เห็นหุงบ่เนาะบาดจังค่อยได้ไปสีกออกให้ยังว่า
จะว่าออกใกล้ๆกันแล้ว
โอ้
ยังว่าโอ๊ย
เออ
ย
ลืมเบิ่งผู้สียังว่าเออ
บ่เปิดตาเพิ่นเว้ย
แล้วปิดตาเพิ่นไว้แล้วบ่ออก
เออ
เออ
ว่าว่าแล้วโอ๊ยว่าซั่นดอก
เออ
จะว่าเราบอกมาถือกันแล้ว
เอาก็
เออ
ไปสีกมื้อนั้นแล้ว
ปิดตาเราไว้
โอ้ยสุยเตียบเดียวนึง
โอ้
เออ
มันเป็นนำอันนี้ติว่าซั่นดอก
เนาะ
เออ เปิดไปแม่ไม่ใช่เปิดแล้วนั่น
เปิดแล้วค่อยไปมื้อนั้นก็เปิด
นั่น
เห็นว่าบาดนี่
แล้ว
อืม
เตี้ย
โอ๊ยซั่นดอก
เออ เอามื้อนี้
มันบังอยู่นี่
งวดนี้นะคนที่ถือนำทั้งตำบลนี่
เออ
แต่ว่างวดนี้เขาก็สิจัดไปอีกอยู่
อืม
เออ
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 โอ้
บ่เซามันดอก
แม่นแล้วแม่
ว้าย
เจ้าจังได
เศร้าแล้วเนาะ
เจ้าบ่
ม
เอาหยังมันของม่วนปานนี้เนาะ
ันเป็น ความหวังเนาะ เขาเจ้า ไผก็อยากถือเบิดหลานลอตเตอรี่ก็ได้ถือรางวัลที่หนึ่งก็ยังอยากถืออีกอยู่เนาะไผก็ได้
เออ แม่น ถูกแล้วยังอยากถูกอีก
อืม
ขามันถูกเทื่อที่สองเหรอวะ
อืม
ซื้อเอาว่าซั่นแฮ่งซื้อหลายกว่าเก่า
อืมมีทุนติ
เออมีทุนแล้ว
แม่นแหละ
เจ้าบ่ได้นะ
อืม
เซาบ่ได้ดอก
เอาแม่จับไปแหน่
อ่า
เซาบ่ได้เซาบ่ได้เ
เอาส่วนมันถืออัน
ครับ
ขาบ่เซาขายกูบ่เซาซื้อวะ
ใบต้นนี้ 40ใบอะนะ
เออ
อ่า อ่าอ่า
เอามันเห็นแขนมึงเนาะแม่เนาะ
เอางวดนี้เอานี่เอาตัวนี้ล่ะ
บ่เซาขายก็บ่ซื้อเซาซื้อหัวมันล่ะ
โลด
อื
งวดนี้ล่ะว่าซั่น
ม
เอามัน
คุณแม่ว่าสิเอาแข็งๆว่าซั่น เลขธูป
สิบ่มีศูนย์อยู่บ่ว่าสิมีศูนย์นะ
โอ้
คิดว่า
อำลำอำลำนี่ติแม่
อืม
อ๋อ
มันต้องศูนย์มาแล้วเนาะแม่เนาะ
อืม
ว่าศูนย์ศูนย์
อืม
แคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อไปขอวันพระใหญ่
ครับ เออ
ช่วงเขาพรรษาหั่นละคุณแม่ไปไหว้เพิ่นอยู่ภูมิพีนาเพิ่นละ เนาะ
ครับผม
เปิด สีเกียเปิดตาให้เพิ่นแล้ว
เออ
ฟ้าวหลาย
เออ ฟ้าวหลายงวดบ่หันบ่ได้
<laughs>
งวดว่าหั้นบ่ถูก
สีเกียให้เพิ่น
เออ
เว้ย
ได้
ถือ ถือหลายพวด
เออ
เออ
<laughs> ถูกหลายโพดเลยฟ้าว
ฟ้าวเออ
<laughs>
เพิ่นเกิด
เออ
เป็นนำบังอันนี้บ่บังวะ
เออ
บางตา
ใส่แว่นตาเราดีแล้ว
เออ
โอ้เอาแคปหน้าจอได้เพียงเด้อสำหรับงวดนี้ครับ
<laughs> ครับผม
เอางวดนี้ให้เข้าคักๆ
อ่า
ครับ
จังๆแล้วเด้องวดนี้เด้อ
อืม
ตัดไปให้สองตัวเบิดบ่ตัดตั้งแต่อัน
ปู่ย่าตายายก็ได้
ชุดล่าง
เออ
เออ
ชุดล่างก็คันมักก็เอาโลดบ่
อืม
ครับ
มักก็
ติดศูนย์ตัวนี้งวดนี้เนาะ
ครับ
คันแม่นรูดศูนย์ตัวนี้
แม่น06 09 08เออเอาตัดเอาเด้อ FC ครับผม
<laughs> เออ
โชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีครับผม
ครับผม
ตู้อันนั้นน่ะมาดู
ขอบคุณคุณแม่เพิ่นหลายๆ